เนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมครับ สร้างภาพห่างกันอยู่ประมาณ 4-5 เมตรคือเก่าครับบริเวณนี้บ่มีผู้ใดพี่น้อง เพราะว่าเสียงมันสิบ่ชัดเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เข้าใจผมขออนุญาตเอาแมสลงนิดนึงครับบริเวณนี้บ่มีไผนะครับเนาะผมล้างเกลียวสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับโต๊ะล้างเกลียวมีนะครับเนาะแล้วก็ใส่แมสบริเวณนี้ไผบ่มีพี่น้องบานี้บ่าวเกมมามือนี้สไตล์ใหม่เด้อ มีคนถามหลายว่าอยากเห็นขั้นต่อขั้นนะครับขั้นต่อขั้นมือสองขั้นต่อขั้นเนาะพี่น้อง บ่าวเกมสิเว้าขั้นต่อขั้นพี่น้องฟังพี่น้องเด้อ ตัวนี้ครับคือ40แรงมันเอาเอิ้น L40 พี่น้องเด้อ L40 40แรง ให้พี่น้องครับสร้างภาพเพิ่นที่ไทยให้ซูมพี่น้องเลย เราเกมที่เป็นผู้บอกราคานะครับ ให้เพิ่นซูมคักๆครับทายอ้อมขั้นให้เพิ่นบ้างเลย นะครับผมสิเอาขั้นต่อขั้นได้พี่น้องเด้อนี่บ่าวเกมขึ้นนั่งเครื่องนี่ครับ เอาละบ่าวเกมเขาสิบอกราคาบัดที่นี่ นะครับ นี่พี่น้องเอาแบบจ้าๆแจ้งๆเลยเฮา นะครับ อันนี้รถมือสองนะพี่น้องนี่รถมือสอง รถมือสองอันนั้นรถมือหนึ่งครับ <laughs> เลี้ยวเมืองสิว่าเดียวกันเนาะไอ้รถมือสองนะครับสภาพเดิมๆนะครับ รถมือสองสภาพเดิมๆพี่น้อง ให้เห็นจ้าๆ ปฏิวัติรถใหม่ที่บ้าวเกียมเจ้า ที่ว่ามาแม่นี่ครับ <laughs> มือสอง นี่คือมือสองสภาพเดิมๆบาดนี้เอาพี่น้องเมืองรอบขั้นแล้วบาดนี้บ้าวเกียมช่วยฟังพี่น้องบาดที่นี่ นะครับเอาเกียมมาทางนะโอเคสร้างภาพบาดนี้หลังจากเพิ่นเมืองภาพรอบขั้นแล้วบาดที่นี่ รถคันนี้นะครับเนาะ LC018 DT พี่น้องบวกใบมีดบวกผานหนึ่งตัวแล้วพี่น้องเด้อ รถปี62ชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,900 ชั่วโมงพี่น้องราคาเงินสด 475,000 ราคาเงินสด 475,000 ดาวอยู่ 70,000 พี่น้อง ดาวอยู่ 70,000 ผ่อนสูงสุด6ปี ผ่อนปีละ 81,950 บาท งวดย่อยเดือนละ 2,000 พี่น้อง ผ่อนปีละ 81,950 บาทมีงวดน้อยเดือนละ 2,000 นะพี่น้องเด้อผ่อนแค่6ปีรถคันนี้พี่น้อง ถ้าไล่6เดือนก็มีพี่น้อง 44,950 นะครับงวดย่อยเดือนละพันเอาพี่หาร มาไล่6เดือนพี่น้องเด้อนี่เห็นไล่6เดือนก็ได้พี่น้องไล่เดือนก็ได้เฉลี่ยแล้วมันเจปีละ 7,000 กว่าบาทได้พี่น้องเด้อ 7,819 บาท นะครับ โอเคพี่ที่นี่ สภาพรถแล้วเห็นราคาแล้วพี่น้องเด้อ ย้ำนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0610244664 พี่น้องเบอร์ครับเบอร์คูณพี่น้องเด้อราคาเงินสดอยู่ที่ 475,000 ดาวอยู่ที่ 70,000 งวดปีละ 81,950 บาท พี่น้องน่าสิฟังท่านนะครับเนาะขันบ่ท่าน พี่น้องก็คอยโทรถามบ่าวเกมแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรร้านน้ำอยู่พี่น้องบัตรลงท้ายก่อนเอาโอเคบาทนี้ผมสิพาพี่น้องยับง่ายทายเท่มาหา50แรงฟังนี่ครับ40ประชากัน50พี่น้องบาทนี่ นะครับนี่คือ L50 พี่น้องบ้านเฮาเอิ้น50แรงพี่น้องเด้อ นะครับผมสิบอกขั้นเป็นขั้นเอาส้มภาพกันครับบาทนี้นี่คือสภาพเดิมๆนะครับรถ L50 นะครับ 18 SP ตัวนี้พี่น้อง 18 DT พี่น้อง ตัวนี้เป็นรถมือสองพี่น้องเด้อ รถมือสองสภาพเดิมๆครับรถมือสองสภาพเดิมๆพี่น้อง นี่ผมสิเฮ็ดขั้นต่อขั้นให้พี่น้องเห็นราคาเห็นรถพร้อมแล้วพี่น้องโทรมาถามเลยขอยอยากได้ขั้นที่เจ้านั่งอยู่นะบ่าวเกม 50แรง 40แรงบอกผมมาเลยบาทนี้ นี่คือสภาพเดิมๆนะพี่น้องเด้อ นะครับเฮาแค่เอามาล้างนี่ซื้อนะพี่น้องเนาะบ้านนี่เก็บสีเก็บรายละเอียดบ้านนี่เฮ็ดจังหลายนะพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับรถคันนี้ปี61พี่น้องเด้อปี61ชั่วโมงทำงานอยู่พันกว่าชั่วโมงพี่น้องนะฮะ1,051ชั่วโมงนะครับรถคันนี้เพิ่นบ่เคยได้ใช้งานพี่น้องเด้อ ราคานะพี่น้องเนาะ ราคาคันนี้อยู่ที่590,000พี่น้อง590,000พี่น้องเด้อ ดาวอยู่85,000ครับ ผ่อนสูงสุด6ปีคือกันพี่น้อง ปีละ 17,617 บาทพี่น้องเด้องวดน้อยก็เดือนละ 2,000 คือกันคือเก่าพี่น้องเอาส้มความงามรอบคันเลยครับบัดนี้ นะครับ เอาพี่น้องส้มเมืองรถว่าเดิมๆเป็นยังไงนี่บ่าวเกมถึงมานั่งครับนี่ โก้ปานหานนั่งรถเพิ่นปานรถเจ้าของ <laughs> นะครับนี่คือบ่าวเกมเบ้าอยู่ผู้เดียวได้พี่น้องนี่ตากล้องเพิ่นซุ่มมือซื้อครับเพิ่นซุ่มมือซื้อมันบ่ได้อยู่ใกล้กันนี่ครับห่างกันอยู่นี่5-6 ว่าพุ่นนะครับแต่ว่ากล้องเพิ่นดี <laughs> กล้องเพิ่นดีมันเลยซุ่มใกล้พี่น้อง นะครับจังว่าเสียงอยากเป็นขาดหายขออภัยพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อ รถปี61 1,050ชั่วโมงพี่น้องราคาอยู่590,000นะครับ รถคันนี้บ่เคยเห็นงานพี่น้องนี่ที่เป่าเขียวมานี่ ดาว 85,500พี่น้อง ดาวอยู่85,000เด้องวดปีละ107,617 บาทพี่น้องงวดน้อยนี่ละ2,000คือเก่า นะครับหลังจากส้มความงาม ส้มราคาแล้วบาทที่นี่บ่าวเกียมสิลงไปสรุปให้พี่น้องว่า นะครับนี่คือรถมือสอง นะครับเอาลองงวกซ้ายงวกขวาบางมือหนึ่ง นี่มือหนึ่งพี่น้องนี่มือหนึ่งนะครับนี่เอางวกไปใส่มือสองมานี่ นี่มือสองนี่ครับ สภาพใกล้เคียงกันเลยพี่น้อง บาทที่นี่เบอร์ล้านเฮาครับนี่เบอร์ล้านพี่น้อง 042274045เลยพี่น้องเด้อ อันนี้เบอร์ล้านหรือเบาเกมก็คือโทรหาเบอร์โทรศัพท์มือถือผมสายตรง 0244664 พี่น้องแล้วก็ขอขอบคุณสวัสดีสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะยังไงก็ฝากรถมือสองนะกับมือหนึ่งนะพี่น้องเด้อครับผม